เลขาCam ค่ะ
อืม
เลขาCam ไง
อือฮึ
ในวันที่เทปหมดถึงขั้นกองซ้อนกองซ้อนกองเรามาถึงยุคนี้ได้ยังไงอ่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับงานในช่วงของเราช่วงนี้
นี่ผมถ่ายรายการนี้อยู่ Goodspace
ผมด้วย
ผมกำลังถ่ายทำรายการ Goodspace อยู่
วันนี้แต่งตัวดีนะคะ
งานลูกค้าเมื่อเช้าถ่ายศูนย์ฝึกวิชาชีพ
อ๋อฮะ
ใช่ทำเหมือนผมว่างจริงๆไม่ได้ว่างอะไรก็ทำงาน
นอกจากมีรายการใหม่ Goodspace แล้วคือหลังจากเทปนี้ออนเนี่ยน่าจะได้เห็น Goodspace เทปแรกแล้วลูกค้าเข้าได้เลยไม่ว่า
เข้าแล้วนี่ลูกค้าเข้า
อ๋อลูกค้าเข้าแล้วโอเค
ขอบคุณมากนะฮะ
ขอบคุณค่ะ แล้วก็โปรโมทหน่อยค่ะ
อะไรอ่ะ
เราเปลี่ยนแพลตฟอร์มของ YouTube ยังไงบ้าง
เปลี่ยนช่องเฉยๆใช้ YouTube เหมือนเดิมแต่ว่าเปลี่ยนไปใช้อีกช่องหนึ่งนะเพราะว่าพี่ฟิล์มเนี่ยบอกว่าการเล่นเกมเนี่ยมันยาวเกินไปมันไป รบกวนคนดูบางกลุ่มที่เขาจะชอบดูรายการต่างๆพวก เลขาCam อย่างเนี้ยประชาชื่นอย่างนั้นเลยแยกเป็นสัดส่วนดีกว่าแล้วก็ส่วนคลิปสั้นเนี่ยก็กลับมาดูที่ช่องเดิมได้นะครับตอนแรกมันจะงงแต่เดี๋ยวพอทำไปสักอาทิตย์หนึ่งอ่ะคุณก็จะไม่งงแล้วเพราะว่าคนที่ไม่ได้ดูเล่นเกมเขาก็ไม่ได้ดูอยู่แล้วเขาก็ไม่ได้สนใจอยู่แล้ว
ใช่ ช่องอะไรคะช่อง
กู๊ดสเปิร์ม ช่องกู๊ดสเปิร์มฮะง่ายๆเลย
ทำไมถึงชอบคำว่า Good Sperm คะ
ผมใช้มาตั้งแต่ผมดั้งเดิมแล้วต้องใช้เป็นอีเมลตั้งแต่ประมาณสักม.1
ไม่ใช่ใช้คุณว่านกรุ๊ปเหรอ
วันกลุ่มนี่คือแบบ อ่อนหัด
นี่คือกลุ่มบุคคลที่อยู่กับเราการทำงานแบบ5คนเนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้จริงแต่ มันค่อนข้างยากดูนะคะตอนนี้ พิธีกรก็คือเป็นแค่พิธีกรแหละอย่างเดียวครีเอทีฟก็ต้องทำหลายอย่างคุยกับลูกค้านั่นนี่โน่นตากล้องต้องเซตไฟต้องอะไรอย่างนี้ส่วนฟิล์มคือทำทุกอย่างอยู่แล้วส่วนคนนี้
เหนื่อยเหมือนกันนะ อย่างเคก็น่าจะเห็นว่าพี่เนี่ยเห็นไหมซื้ออุปกรณ์แบบเพื่อให้รายการเลขาCam เนี่ยมี footage ที่ดีที่สุดแล้วดู นั่งกระดิกเท้าใช้โทรศัพท์ถ่าย
มีกระดิกเท้าด้วยเหรอโอ้โห
คนดูจะได้ดูอะไรตรงนี้
ว่าพี่เดินไปเดินมาปวดหลังค่ะเล่นเกมจนปวดหลัง ทำเป็นทำงานอย่างเงี้ยน่ะ
นี่คือผู้มีพระคุณในเดือนนี้
เป็นไง เป็นไงจบเลย
โอเคพี่ยอมรับว่าพี่ว่านจ่ายตังค์เว้ยแต่คนโทรหาเคอะคือพี่เปล่าเคก็ต้องเอ็นดูพี่เท่าๆกับเอ็นดูพี่ว่านเข้าใจเปล่าถ้าใครอยากรู้ว่า Goodspace นะคะทำงานกันยังไงก็คือเป็น2คนนี้ที่ ฟิล์มจะให้เขาทำกันเองโดยที่ยังไม่บอกอะไรเลยจนกระทั่งงานเสร็จแล้วแล้วค่อยบ่นทีเดียวจริงๆเหรอนี่มันได้เลขาCam จริงเหรอวะ
ได้ดิทำไม
นี่แต่เสียงฟิล์มพูดบ่นๆนะ
ดีแล้วนี่แหละ
พี่ว่านไม่รันเลย
รันอยู่นี่พี่ดูเฟรมอยู่
ถ้าพี่ว่านไม่รันฟิล์มวางแล้วนะฟิล์มไม่ได้วาง ทำไมถึงอยากมี Goodspace ค่ะ
ฮะ
ทำไมถึงอยากมีรายการ Goodspace คะ
ผมว่าห้องทำงานผมเนี่ยคือยังไงก็คือน่านั่งทำงานกว่าที่บ้านพี่ฟิล์มอยู่แล้วเพราะว่าผมรู้สึกว่าเราชอบเพิ่มอุปกรณ์ต่างๆจัดโต๊ะอะไรเงี้ย
ชอบเปรียบเทียบอ่ะ
จะเอาความชอบเนี้ยเราเปลี่ยนมาเป็น สิ่งที่มันให้คนเนี่ยอธิบายให้คนฟังได้ไม่งั้นก็จะมีคอมเมนต์มาถามเยอะว่าใช้อุปกรณ์อะไรยังไงเยอะเลย หลายอย่าง
เอาจริงๆโอเคมันแบบโล่งนะ ห้องเนี้ยแต่มันคือเคยเป็นห้องประชุมที่มันคือห้องประชุมอะค่ะตอนนี้ประชุมอะไรไม่ได้เลย
สมัยนี้เขาก็ประชุมนี่ไงนะออนไลน์ไง Zoom Meeting Google Meet ต่างๆนานา StreamYard มีทุกอย่างแล้วเราก็สมัครพรีเมียมไปทุกอย่างแล้วเราก็จะเอาห้องประชุมอนาล็อกไว้ทำไมทำอย่างนี้ดีกว่า
ก็ไว้แบบมีปฏิสัมพันธ์ในการเจอหน้ากันไงเวลาเราแบบ meeting ออนไลน์สำหรับฟิล์มคือไม่ค่อยได้งานค่ะ
จริงนี่คือรายการที่สั้นมาก5นาทีถึง6นาที4ถึง6นาทีครับแต่ว่าเป็นรายการที่ใช้เวลาถ่ายทำนานสุดเพราะว่าน้องเคเขาจะไม่ยอมอ่อนข้อให้กับ ไฟที่ไม่สวย
มีคนถามมาค่ะว่าพี่ปล่อยให้เลขาCamขาดสต็อกได้ไงคะ
มันออกไปถ่ายไม่ได้ไงก็แค่นั้นแล้วพี่ว่าคนดูไม่ได้ถามหรอก
ใครถาม
พี่ว่าฟิล์มมันสงสัยเองคนดูเขาไม่ได้เขาถามเขาส่ง inbox อะไรมาหาพี่แล้วนี่เขาไม่ได้ถามพี่หรอก
เขาถามก็ inbox มาพี่ไม่เปิดฟิล์มมึงไม่เปิดไง
พี่ว่าเรามาทำงานกัน
เป็นไงเด็กโตเร็วเด็กมาพี่ว่าเรามาทำงานกันดีกว่านี่เป็นไง
ได้โอเคเดือนหน้ามึงรอดู
พี่ว่าแบบปัดเข้ามา
ขู่แล้ว
แล้วก็ให้มันหยุด master เรียบๆแล้วพี่ว่านก็เลื่อนแกะได้เลย
เงินเลย ไหนนะ
ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหม
อ๋ออย่างนี้เลยเหรอ
เห็นความทุลักทุเลไหมคะของรายการนี้คือบอกไว้แล้วว่าเวลาทำ Goodspace มันต้องมีสคริปต์เขาบอกไม่ต้อง
แน่
ไป
ทำไม
ไม่เตรียมกันด้วยนั่นน่ะ
แน่ center เลยอย่างนี้ง่ายกว่า
น้องๆหนูๆที่ดูนะคะ
อ๋อ center อยู่นี่
เวลาเราทำงานที่มีคุณภาพเราก็ไม่ต้องช่วยขนาดนี้ก็ได้นะคะ นั่นแหละ โยนใส่หัวโยนใส่หัวหลายคนถามว่าเมื่อไหร่พี่ว่านจะกลับมาร้องเพลงอีกบ้างคะ
ร้องเนี่ยร้องอยู่ มันก็
เมื่อคืนก็ร้องนะคะ
มีตอนนี้เริ่มมีงานแบบไลฟ์อะไรที่เป็นร้องเพลงมาแล้วนะก็แต่บางทีก็จะเป็นแบบงานปิดอะไรเงี้ยครับก็อาจจะให้เข้าร่วมชมไม่ได้ไม่รู้ทำยังไงอ่ะ
ทำอะไรไม่ได้ แต่ว่าพอดีมันมีงานเข้ามาที่ฟิล์มค่ะคือให้ฟิล์มเล่นฟุตบอลอันนี้ฟิล์มสามารถรับงานเองได้แล้วใช่ไหมคะ
รับเลยรับเลยสบายเลยช่วงนี้มีงานอะไรมาจับมาให้มั่นนะฮะ
แล้วถ้าเกิดฟิล์มอ่ะเขาให้ฟิล์มอยู่ทีมเดียวกับพี่อย่างเงี้ย
สบายเลย
ถ้าฟิล์มเป็นตัวถ่วงไม่เป็นไร
มันไม่เป็นไรสบายเล่นกันสนุกสนุก
โอเค
ใช่
งั้นสอนวิธีการเล่นเกมบอลได้ไหมคะ
เดี๋ยวสอนเดี๋ยวสอนเดี๋ยวนี้พี่ถ่ายงานแป๊บ
ขยันเฉย ครั้งที่แล้วที่เทปละ2 นาที เอ้ย2 ชั่วโมงอะไม่เห็นจะมาแบบวนเวียนวกวนแถวนี้เลย
ก็ดูตัด1ตัด2มาแล้วไงก็รู้ว่าอ๋อเดี๋ยวควบคุมสักเล็กน้อยจะได้เข้าใจตรงกัน
ซึ่งรายการเนี้ยพี่ว่านจะเป็นคนคุมเองทั้งหมดฟิล์มกับโดมเนี่ยก็คือจะดูห่างๆอย่างห่วงๆเลย
เนี่ยก็ควรจะชอบใจนะเพราะว่าพี่ก็ช่วยหย่อนภาระของฟิล์มกับโดมไปได้1รายการ
งั้นแปลว่าพี่ต้องทำ CG ให้ด้วยนะ
ทำไม่เป็น
ทุกคนเริ่มจากทำไม่เป็นหมดเลยค่ะ
ไม่ได้คิดจะฝึกด้วย
คิดเห็นยังไงกับโปรเจกต์ที่เคเป็นตากล้องแล้วโดน <laughs> แล้วเป็นประเด็นสังคมอยู่นะตอนนี้ครับ
เรื่องอะไรกัน
ช่างมันเถอะช่างมันเถอะ ยังไม่ทันได้แชร์งานเลย
อ๋อโอเคคนถ่ายเหรอเออถ่ายสวยนะมีออฟมีอะไรด้วยฮะเออถ่ายสวยดีอันนี้ที่ว่าพร้อมแบบอัดเพลงเลขาCamจริงๆแล้วนะเพราะตอนนี้เราไม่มีเทปอยู่แล้วใช่ไหมเราก็ เอา studio session ของการอัดเสียงเนี่ยมาดีกว่าแล้วก็คิมตู่อะไรเนี่ยไม่ต้องมาก็คืออัดตอนนี้ที่บ้านของแต่ละคนเนี่ยเขาก็เป็นออฟฟิศอยู่แล้วเขาก็อัดจากบ้านพี่ป๊อปอัดจากบ้านไอโอ๊ต
พี่นุ ยังจำได้อยู่อีกเหรอว่าพี่พิมพ์
ได้เลยส่วนไอทอมเนี่ยไม่อยู่ช่วงนี้ก็อาจจะให้คิมเนี่ยไปช่องอัดเองคนเดียว
เดี๋ยวคิมมาเจอเรา
มาไม่ได้ช่วงนี้ไม่ได้คนแบบหลายๆคนเข้าบ้าน
มันมีงานที่จะต้องเจอกันไง งานที่น้องเป็นคนรับไง
วันนี้ไปเจอเพจหนึ่งชอบมากเลย โอ้ชอบมากเลยเป็นคือใครยังไม่เคยเห็นหรือว่าผมว่าคนเคยดูกันแล้วแหละโอ้เพจนี้คือแอดมินหรือว่าครีเอทีฟนี่คือเขาแบบดีมากเฮียขับรถเนี่ยเป็นเรื่องของแบบของอะไรอะที่เรื่องขับรถไม่ดีอะไรเงี้ยแต่อันนี้ไม่ได้รุนแรงขนาดนั้นนี่ดีมากหน้าปกคล้ายๆจาขอบแต่ไม่ใช่
ชื่อเพจอะไร
คนตาม140,000เป็นเรื่องของสาระและนวัตกรรมในการก่อสร้างที่พวกมึงไม่เคยเจอในห้องเรียนชื่อชิปหายการช่างลองไปตามนะอันนี้ผมเชียร์นะสนุกมากเลยสนุกมากชิปหายการช่าง ชอบจริงๆชอบจริงๆนั่งไล่ดูตอนกำลังจะอาบน้ำเมื่อเช้าสนุกเฉยได้ดูไป15 นาทีระบบล็อก2ชั้น
อ๋อแล้วก็ล็อกอันนั้นแต่เลื่อนได้
ใช่ สุดยอดมันมีไม่มีจริงๆคนตุดหมึก
<laughs> คนตูดหมึกคืออะไรคะ
ยอดนี่
เป็นการด่าแบบ
อันนี้ของดี
ออมแอม
ติดเครื่องน้ำอุ่นลืมต่อสาย ลองถามพี่ครับแบบนี้
เอ้า ขอดูอีกนิดนึง
อ๋อเป็นระบบไวเลสครับ
ขอดูหน่อย
ขอบคุณมากนะครับสนุกมากเลยมอบความสุข15 นาทีตอนเช้าให้ผม ลูกค้าบอกแถวตรงระเบียงมันร้อนครับจัดไปครับแอร์เย็นสักชุด เนี่ยฮะ
แอร์ตรงข้างนอก
สุดยอดนะ
อะไรวะ
จริงคนที่ทำรายการ Goodspace ได้ดีกว่าผมเนี่ยก็คือเคเพราะเขาเป็นคนที่เข้าใจอุปกรณ์ทุกอย่างทุกชิ้นที่จะเกิดขึ้นใน Goodspace ดีจริงครับซื้อตามได้เลยครับ
จ้างได้นะคะน้องเคราคาย่อมเยามีเวลาให้พูดน้อยเด็กหนุ่มคนนี้ มีความฝัน คำจากของพี่ว่าเลย เด็กวันนี้มีความฝัน
นี่ก็ใช้ที่รายการชายชื่นร้านโปรดที่ไม่อยากให้ปิด
ค่ะ
แต่ว่าเมื่อวานไปเอากลับมาทดลอง
อ๋อเลยไปออฟฟิศไปเอามาลองเยี่ยมมากเลยนะคะ
ได้
ไม่น่าเชื่อว่าดูเหมือนเขาจะไม่สนใจแต่เขาก็สนใจ
ช่วงทำอะไรนะ
ก็ test แล้วก็อธิบายนิดหน่อยว่ามันปรับอะไรได้บ้างราคาเพราะมันถูกแล้วก็เดี๋ยวทดลองสมมุติว่าเราเหมาะกับใครบ้างเหมาะกับผม เลขาCamนี่ก็ใช้ได้เหมาะเลยเดี๋ยวไปฟิล์มลองเสียงจากกล้องเลขาCamโทรศัพท์นี้แล้วเดี๋ยว record เสียงนี้ไปนิดนึงแค่นั้นเองเสียงที่ได้จากอันนี้สั้นๆ
ต้อง Goodspace คือพี่ไม่ต้อง
เสียงมันก็เสียงเฉย
ฟิล์มแบบฟิล์มเหนื่อยกับความโด่งดังแล้วพอแล้ว
เสียงเฉยทดลองว่าเผื่อวันไหนจะใช้
โอ้โหโด่งดังทำตัวไม่ถูก
ฟิล์มทำตัวไม่ถูกแล้วพอแล้วสุดท้ายแล้วพวกเขาก็ต้องเรียกให้ฟิล์มไปช่วยดู นะคะกี้พูดว่าอะไรนะพี่ฟิล์มมาดูมาดูสรุปแล้วต้องการโปรดิวเซอร์ไหมคะ
ได้แล้วแต่เลยได้หมด
แล้วแต่ด้วย <laughs> อ่ะแล้วแต่ไม่ทำนะนั่นอะ
ได้หมดได้หมดเอาปิดอันนี้ก่อนเดี๋ยวถ่ายอันนี้ก่อนงงไปหมดแล้วเนี่ย
ก็พี่ให้กองซ้อนกองเองนี่นะ
ก็โอ้โหได้ฟุตเยอะแล้ว
เลือกดูอะไรอยู่คะ
ดูราคาว่าเกิดว่า คนซื้อเนี่ยในราคาที่คนเขาซื้อได้เลยราคาเท่าไหร่นี่ ควรจะบอกราคาด้วย
เยี่ยมยอดโอเคค่ะเลขาCamวันนี้ ปิดแล้วค่ะ ลาให้หน่อย
ลาไปกับบทเพลงที่พี่ฟิล์มจะร้องทุกคนฟังในช่วงที่หลายคนมีความเบื่อแบบนี้นะครับกับบทเพลงใครจะมารู้ความทุกข์ที่เรามีเชิญครับ
ใครจะมารู้ความทุกข์ที่เรามีอย่างเงี้ยหรอ ไม่มีทางฟิล์มไม่ตัดใส่อยู่แล้ว